อีกอย่างใบทุเรียนของน้องอีทเนี่ยแรกๆกับใบจะเป็นใบสลายไม่สวยครับ
ค่ะ
ไม่
อ๋อครับ
ใหญ่ยาวเงามันครับ
ค่ะ
ใบไม่สวยพ่อเขาบอกว่าวันนั้นพ่อเขาเดินมาดูด้วยก็ว่าถ้าทำให้ใบใหญ่ยาวเงามันสวยเขาจะเปิดใจใช้3เกิน 100%
อ๋อคุณพ่อของพี่อีทบอกอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะเปิดใจใช้
ค่ะ
แล้วตอนนั้นที่มาเปิดใจนะเปิดใจด้วยสิ่งที่คุณพ่อพูดอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นสวนเราเป็นยังไงมันถึงไม่ใหญ่ยาวไม่งอแต่มัน
ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นคือหลายๆตัวแล้วมันเหมือนมันสะสมแล้วมันใช้งานไม่หมดมันทำให้ต้นพืชไม่เจริญเติบโตมันทำให้ใบเป็นใบหมอกใบเสียค่ะมองแล้วใบไม่สมบูรณ์ไม่เขียวไม่เงาไม่มันก็เลยลองมาใช้ตัวนี้ค่ะ
ใบเป็นหมอกๆด่างๆ
ใช่ใช่ใช่หมอกหมอก
สลายเขียว
สาหร่าย
เป็นสลาย
ติดใบ
เขียวค่ะ
เขียวติดใบด้วยสวนพี่อีทเนี่ยเคยใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมามากมาย
อืมค่ะ
พอมาเปรียบเทียบกันแล้วมันเป็นยังไงครับ
มันผิดกันเลยค่ะเหมือนหน้ามือหลังมือเลยค่ะใช้ไปแล้วใบเงามันสวยต้นไม่โทรมค่ะ
ที่เห็นชัดเนี่ยเพราะว่าเราไปเปรียบเทียบกับอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาก็มาบอกเราว่าเป็นสิ่งผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับการทำใบเหมือนกันถูกไหมครับ
อ่าใช่ค่ะค่ะ
เอาละครับพอตอนที่เราเริ่มใช้เนี่ยเราใช้ทั้งหมด3เกลอเลยหรือเปล่าครับตอนแรกอะทั้งคู่หูด้วยแล้วก็หญิงเกษตรด้วย
ค่ะ
ใช้อย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ตอนที่ปี67นะ
ปีแรกใช้คู่นี้ก่อนครับ
อ๋อปี 6
ปีแรกใช้เป็นน้ำค่ะมันเป็น
เป็นขวดก่อน
เป็นขวดค่ะ
อ๋อสมัยนู้นนะฮะ
ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ก่อนแรกๆที่เริ่มใช้มา
ใช่ใช่ค่ะ
ครับเริ่มใช้มาช่วงนั้นจะเป็นน้ำอยู่ก็เรียกว่าใช้คู่หูมาตลอด
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเราพาดผ่านไปปี67เลยนะครับตอนที่เราใช้น่ะนะครับในการดูแลเนี่ยตอนนั้นต้นทุเรียนที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยอายุกี่ปีครับตอนนั้นอะ
ค่ะ ตอนนั้นยังเล็กๆอยู่ค่ะประมาณ1 ปี 2 ปี
ปัจจุบันเนี่ยเรามีทุเรียนหมอนทองตรงเนี้ยกี่ต้นกันครับ
4 ปีกว่าเนี่ย550 ต้นค่ะค่ะ
จะเข้าสู่ปีที่5แล้วนะ
ค่ะ
แล้วต้นใหญ่ๆทางนู้นล่ะครับ
หมอนทอง10 ปี 40 ต้นแล้วก็พวงมณี70 ต้นค่ะ
ก็หมายความว่าแปลงนี้กำลังเริ่มทำให้มีผล
อ่าใช่ค่ะ
ในปีนี้ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เมื่อปีก่อนเราก็ไปดูแลต้นนู้นที่ให้ผลผลิต
ใช่ค่ะใช่ใช่
เล่าเรื่องของปีที่แล้วผมฟังหน่อยว่าต้นทางนู้นน่ะครับดูแลยังไงครับโดยใช้คู่หู
ตอนแรกก็ใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาดนะคะแล้วพี่สาวได้แนะนำก็ลองใช้ตัวนี้ดูไหมพ่อก็บอกว่าใบมันไม่สวยนะก็เลยตัดสินใจลองมาใช้ดูลองมาใช้ก็เลยติดใจมันดีขึ้นค่ะไม่มีโรคใบสวยต้นงามมองแล้วสวยมันเหมือนพืชมีชีวิตอะค่ะชีวิตที่ว่าดีขึ้นค่ะ
ชีวิตที่ดีขึ้นนี่คือมันมีชีวิตมันมีชีวา
ใช่ใช่
คือมองไปแล้วมันสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกของเราเอง
ใช่ใช่เขียวเข้ม
พ่อพูดไหมพ่อพูดไหมคุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
อ่า 81ค่ะ
81ท่านพูดว่าไงครับ
เขาบอกว่าไอ้ใบไม่สวยเนี่ยถ้าทำให้สวยเนี่ยเขาบอกว่าใช้ได้เลย ถ้าใช้แล้วมันไม่สวยไม่ต้องใช้ พออยากมาเปิดใช้จริงๆแล้วมันสวยพ่อบอก
โอ้
ดีเยี่ยม
อย่างนั้นก็ถือว่าเหมาะสม
นะ ค่ะ
เห็นว่าไม่ได้ทำสารอะไรด้วย
ใช่ใช่ปีที่แล้วไม่ได้ทำสาร
ไม่ได้ทำสาร
ค่ะ
แล้วเราใช้เฉพาะผลิตภัณฑ์เนี่ยอะไรที่มันทำให้เกิดเป็นดอกเป็นผลลำต้นมันเป็นยังไงเล่าให้ผมฟังโดยละเอียดเถอะครับ
ปี67ก็ทำธรรมชาติแล้วก็ฉีดคู่หูไปเขาก็ได้ตามปกติที่กำลังเขาออกได้คือเราไม่ได้เร่งสารเขาเขาก็ออกได้ค่ะ
อ๋อถ้าทำแบบธรรมชาติเลย
ใช่
ไม่ได้ทำสารแต่ประการใดถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นในปี 67 เนี่ยเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงจากต้น 10 ปีเราได้ดอกที่สวยงาม
ใช่ใช่
พอมันมีผลเนี่ยลักษณะผลมันเป็นยังไงครับตอนนั้นนะ
ทรงสวยค่ะเข้ไม่ค่อยมีค่ะ
ไม่มีเข้นะ
ค่ะหนามหยีสวย
ใช้แค่คู่หูนะ
ใช่
ได้มากี่ตันตอนนั้นนะ
5 ตันค่ะ
5 ตัน
ค่ะ
เนื้อเป็นยังไงครับ
เนื้อสวยค่ะเนื้อเหลืองสวยรสชาติดีค่ะอร่อยค่ะ
เนื้อเหลือง โอ้โห ภูมิใจหรือยัง
ภูมิใจในสวนณตอนนั้นแต่ตอนนี้ยังไม่ภูมิใจ <laughs> ที่ว่าอยากจะได้เพิ่มขึ้นอีกค่ะ
อ๋อ อยากได้เพิ่มขึ้นนะ
ค่ะค่ะ
นั่นคือปี 67 ถูกไหมครับในปี
ค่ะค่ะ
67 ปีนี้ปี 68 ครับ
ค่ะ
นะครับพอหลังจากเก็บผลผลิตได้ 5 ตัน
อืม
เราบำรุงดูแลรักษาอย่างไรครับเห็นว่าไอ้ต้น 4 ปีกว่าๆเนี่ยนะครับเราจะเริ่มทำให้เขาเป็นทุเรียนให้ผลผลิตฤดูแรกถูกไหมครับ
ค่ะ
ของเขาก็เท่ากับเรียกว่าเป็นทุเรียนที่เขากำลังทำสอนให้เขาเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงมาสอนให้เขาเป็นใน 150 ต้นทุเรียนสาวเนี่ยครับ
ฉีดคู่หูมาแล้วเขาได้ที่เราต้องการที่จะทำสารได้ใบพร้อมต้นพร้อมอะไรพร้อมทุกอย่างคือเขาไม่มีโรค ใบสวยพร้อมที่จะทำดอกทำสารได้พออยากทำปุ๊บเนี่ยดอกเขาก็มาเลยโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรหลายอย่างฉีดคู่หูมาตลอด
แล้วหญิงเกษตร
ใส่ค่ะ
อันนี้หมายความว่าเราฟื้นต้น
ฟื้นต้นมาจากตอนเริ่มแรกเลยค่ะ
แรกๆตอนเดือนไหนนะครับ
เดือนมิถุนาพฤษภามิถุนาใช่ใช่ค่ะ
68 เราใช้อัตราส่วนอย่างไรในการดูแลเพื่อจะทำให้เขาได้รับผลผลิตในช่วงนี้
ใช้อย่างซองอย่างละซองค่ะ
อย่างละซองนะครับ
ค่ะแล้วก็
น้ำกี่ลิตรครับ
น้ำ 1,000 ลิตรค่ะ
กี่วันครั้ง
5 วัน 7 วันแล้วแต่ที่เราจะฉีดค่ะได้เลยค่ะ7 วันได้5 วันได้ค่ะ
ครับก็ต่อเนื่องมา
ค่ะ
ไม่เกิน 10
ค่ะ
ไม่เกิน10 นะ
ไม่เกิน 10ค่ะค่ะ
ครับ
ฝนฟ้าอากาศ
ครับแล้วหญิงเกษตรล่ะครับ
หญิงเกษตรก็อ่อยๆให้เขาเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
ค่ะ
กี่วันครั้งครับ
ประมาณ20 วัน
ครับ
20 วันค่ะ
20 วันครั้ง ก็หมายความว่านี่เราใช้ครบ3เกลอเลย
ค่ะค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ทั้งหญิงเกษตรลงดินด้วยนะครับแล้วก็คู่มหัศจรรย์ในการดูแลรักษาเพิ่มพลังให้กับต้นไม้นะครับขนาดนี้อะไรกำลังเกิดขึ้นกับสวนของเราครับ
เห็นแล้วก็อยากมีผลผลิตที่ดีขึ้นเห็นแล้วเราก็ภูมิใจว่าคิดว่ามันก็น่าจะได้นะผลผลิตน่าจะเพิ่มขึ้น
ผลผลิตเพิ่มขึ้นเราดูจากอะไรขนาดนี้เป็นหลักครับที่เราเห็นเนี่ย
ดอกค่ะ เพราะว่าเขาดีกว่าปีที่แล้วค่ะดอกที่ว่าสวนนู้นสวนใหญ่ค่ะคิดว่าที่เขาดีขึ้นเนี่ยคือเราบำรุงมาตลอดแล้วเขาต้นเหมือนเขาโตเกินวัยสีปีทั่วไปที่เขาทำเนี่ยต้นมันเหมือนมันไม่ใหญ่ขนาดนี้อะค่ะเขาจะขยายไปเรื่อยๆโดยที่ว่าต้นเขาไม่แตกน้ำไม่อะไรเลยไม่เป็นโรคไม่เป็นราเขาจะโตของเขาเรื่อยๆคือสวยไม่มีโรคค่ะ
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเรามั่นใจเลยว่าผลิตภัณฑ์ทำให้เขาโตเกินวัย
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับครับ ต้นไม้มีชีวิตมีชีวา ต้นไม้มีความรู้สึกครับที่สดชื่นขึ้น เจ้าของสวนเองก็มีความสดชื่นขึ้น ด้วยความเป็นอินทรีย์สามเกลอเวอร์แพนตอบทุกโจทย์ทุกปัญหาของการทำการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอสวนแห่งนี้ครับ และเราจะเจอกันกับทุกสุขทุกส่วนครับที่ใช้อินทรีย์แบบเดียวกัน วันนี้เราลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ